ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation Shell Advance กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อนะคุณผู้ชมครับ พูดถึงประเทศไทยนะครับซึ่งตอนนี้ หลายคนหลังจากเห็นเหตุระเบิด ในฐานะคนที่ไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยก็อาจจะกลัวๆที่จะมานะครับแต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมครับได้มีการจัดอีเวนต์ระดับโลกที่พาสองนักเทนนิสตัวพ่อก็คือโนวัคโจโควิชนะครับ มือหนึ่งของโลกจากเซอร์เบียแล้วก็ราฟาเอลนาดาลซึ่งเป็นอดีตเบอร์หนึ่งของโลกจากสเปนนักเทนนิสที่ว่ากันว่าข้อมือแพงที่สุดนะครับข้อมือเขาไม่ได้ทำมาจากเพชรหรืออะไรนะฮะแต่ว่าข้อมือเขา มีนาฬิกาครับเป็นนาฬิกาซึ่งสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์เขายี่ห้อแพงมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมก็ต้องชมคนไทยแล้วก็ผู้จัดนะครับที่เอาสองคนนี้มาแข่งแมตช์กระชับมิตรแล้วตรงแลนด์มาร์คที่คนเสียวอย่างเช่นตรงราชประสงค์เนี่ยนะฮะ ก็มีการพาทั้งคู่เนี่ยไปตรงนั้นเพื่อเป็นการประกาศให้โลกรู้ว่าตอนนี้ประเทศไทยปลอดภัยคำคำมาเยือนประเทศไทยไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเพราะถ้าเกิดมันน่ากลัวแล้วสองนักกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกจะมาทำไม จบ ง่ายๆโดนๆและจากการที่เข้ามานอกจากแฟนๆเทนนิสที่จะได้ความบันเทิงจากฝีมือของเขาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกอีกว่า มันจะเปลี่ยนชีวิต ของน้องๆหลายๆคน ประมาณร้อยกว่าคนแหละครับคุณผู้ชมครับเพราะครั้งนี้ ได้แรงบันดาลใจ ที่หาคำใด มาอธิบาย ก็ไม่ได้
นี่คือแมตช์ในฝัน นี่คือครั้งแรกที่สองนักเทนนิสตัวพ่อที่เก่งและดังที่สุดในโลกมาดวลแร็กเก็ตกันที่ประเทศไทย โนวัค โจโควิช นักเทนนิสมือหนึ่งของโลกแห่งเซอร์เบีย และราฟาเอล นาดาล อดีตมือหนึ่งจอมบู๊จากแดนกระทิงดุสเปน กับศึกพิเศษ Back to Thailand ราฟาเอล นาดาลพบกับโนวัค โจโควิช Presented by เครือเจริญโภคภัณฑ์และ True Corporation นอกจากความมันส์ในคอร์ตที่เป็นการประกาศว่าประเทศไทยจะก้าวเป็นตัวพ่อในการจัดอีเวนต์ใหญ่ๆระดับโลก นี่เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้ทั้งโลกเห็นว่าคำว่า Thailand คือภาพลักษณ์ของความสำเร็จด้านการท่องเที่ยว เศรษฐกิจและปลอดภัยหายห่วง หลังจากซัดกัน ผู้ชนะ The Winner คือโนวัคโจโควิช ซึ่งแมตช์นี้ทางเครือเจริญโภคภัณฑ์ได้จัดโครงการ ซี พี สานฝันปันโอกาส Just Believe in Your Dreams พาตัวแทนเยาวชนนักเรียนเทนนิส และนักกีฬาวีลแชร์เทนนิส ทีมชาติร่วม หนึ่งร้อย คน มาชมเทนนิส แมตช์ประวัติศาสตร์นี้แบบติดขอบสนาม และนอกจากจะได้ฟินกับลีลาสองเทพเทนนิสแล้ว งานนี้น้องๆเยาวชนนักเรียนเทนนิส หกสิบ คน ยังได้มีโอกาสเรียนรู้และเสริมทักษะให้แข็งแกร่ง ในกิจกรรม ฝึกอบรมทักษะการเล่นเทนนิส เทนนิสคลินิก กับนักเทนนิสมืออาชีพของเมืองไทยอย่างดนัยอุดมโชค และแทมมี่ธรรมรินทร์ธนสุการแบบใกล้ชิด และน้องๆเยาวชนอีก สิบ คนที่ผ่านการฝึกทักษะกติกา มารยาทโดยลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ทำหน้าที่เป็นเด็กเก็บลูกเทนนิส ball boy และ ball girl ในแมตช์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้อีกด้วย นับเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นการสร้างประสบการณ์ที่มีคุณค่าให้เยาวชนไทย
สวัสดีพี่อภัยชนครับ
สวัสดีครับ
คำถามแรกก็คือว่าโอ้โหอันนี้เป็นการตอบโจทย์จริงๆเพราะว่าทุกครั้งเวลามีกีฬาระดับโลกเข้ามาเนี่ยทาง ซี พี เองก็จะสานฝันปันโอกาส
ใช่ครับ
ให้ว่าประเทศไทยจะต้องได้อะไรจากงานที่ยิ่งใหญ่
ครับนะฮะ
โนวัคโจโควิชเป็นมือหนึ่งของโลกราฟาเอลนาดาลอดีตเบอร์หนึ่งและเป็นนักเทนนิสที่ดังที่สุดครั้งนี้สองสุดยอดนักเทนนิสมาจะได้อะไรครับผม
ครับ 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 ที่สำคัญที่สุดครั้งนี้เนี่ยนะฮะคือ back to Thailand เลย
Back to Thailand
ก็คือเราก็มีเหตุการณ์ต่างๆ เยอะแยะนะครับ ท่านสองท่านเนี่ยเป็นนักกีฬาระดับโลก
ครับ
เขามี Twitter เนี่ยที่ติดตามดูทุกวันทุกวินาทีเนี่ยสามสิบเอ็ดล้านคน
ครับผม
ฉะนั้นเหตุการณ์ที่เขามาเมืองไทยเนี่ยอย่างน้อยคน สามสิบเอ็ด ล้านคนทั่วโลกเนี่ยก็ตามเขาดูอยู่ว่าเมืองไทยเนี่ย
อ๋อ
น่าอยู่ยังไง
มันปลอดภัยมันมาเที่ยวได้เออ
น่าท่องเที่ยวยังไง น่าลงทุนยังไงนี่อันนี้สำคัญครับ
ครับผม ครับผมคิดว่าเด็กไทยวันนี้ข้างหลังครับพี่อภัยชนฮะ
ครับ ครับ ครับ
คิดว่าการที่เข้ามาเด็กไทยจะได้แรงบันดาลใจมากน้อยแค่ไหนกับงานวันนี้ครับ
หลายคนเนี่ยเวลานี้เนี่ยถามน้องๆรุ่นใหม่เนี่ย
ครับ
นาดาวอาจจะตกไปละ
อ่า
ตอนนี้เนี่ยในไอดอลคนนี้เป็นโจโควิกหมด
เป็นโนวัคจอโควิช
นะฮะเพราะว่าตอนนี้คือหลายคนในนี้เนี่ยเขากะว่าเขาอยากจะเป็นอย่างน้อยสุดเป็นพาราดอนก่อน เป็นแทมมี่ก่อนนะครับแล้ววันนี้ทั้งพาราดอนทั้งแทมมี่ก็มาด้วยครับ
อ่า ครับผม ครับผม
ครับ
ขอบคุณมากที่ทำสิ่งดีๆครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Just believe in your dreams จงเชื่อมั่นในความฝัน เรามั่นใจว่านักเทนนิสตัวพ่อคนต่อไปคือพวกคุณ
พูดถึง นักกีฬาไทยแล้ว ต้องสนับสนุนนะครับทางด้านของน้องๆซึ่งอายุยังน้อยๆอยู่เพราะ นักกีฬาระดับโลกจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องเกิดจากเด็กที่เก่งและมันมีการแข่งขันหนึ่งคุณผู้ชมครับที่ผม ภูมิใจนำเสนอแล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งนะครับคุณผู้ชมคงจะทราบดีว่าการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบที่ดังที่สุดในโลกก็คือ MotoGP ตอนนี้คุณผู้ชมครับมีอีกหนึ่งการแข่งขันที่สุดยอดมากๆก็คือ Shell Advance Asia Talent Cup เอาง่ายๆครับ เป็น MotoGP เล็กๆน้องๆเลยแหละครับเพราะว่าเขาจะรวมนะครับนักบิด ที่เก่งที่สุดในเอเชียมีข้อแม้นะครับว่าอายุต้องน้อยกว่า ยี่สิบ จำนวน ยี่สิบสอง คน แล้วแข่งกันแบบ MotoGP เลยมอเตอร์ไซค์สปงสเปคความเร็วเท่ากันหมด ใน ยี่สิบสอง คนซึ่งต้องอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนั้นมีเด็กไทยอยู่ สาม คนครับคุณผู้ชมครับ ปีหนึ่งนะครับจะต้องแข่งกัน หก สนาม ตอนนี้คุณผู้ชมเข้าสู่สนามรองสุดท้าย ก็คือสนามที่ ห้า แข่งกันที่ประเทศญี่ปุ่นหากประเทศไทยจะมีนักบิดระดับโลก ก็คงจะหนีไม่พ้น สาม คนนี้แหละครับคุณผู้ชมครับและ สาม คนนี้ผลงานเป็นอย่างไรใน Shell Advance Asia Talent Cup จัดไป อนาคตตัวพ่อ มอเตอร์สปอร์ต ของไทย
Shell Advanced Asia Talent Cup คือการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบของ ยี่สิบสอง ว่าที่นักบิดตัวพ่อจากทั่วเอเชีย อายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ปีหนึ่งแข่งกัน หก สนาม มาตรฐานระดับโลกนะครับ นอกจากจะเป็นการแข่งขันแบบมืออาชีพแล้ว น้องๆยังได้สัมผัสประสบการณ์ระดับตัวพ่อ ได้ลงแข่งในสนามเดียวกันกับ MotoGP หรือการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบชิงแชมป์โลกก่อนแข่งก็ต้องไปสำรวจสนามกันก่อนครับ กับทีมงานผู้เชี่ยวชาญ ว่าแต่ละโค้งเป็นยังไง เพื่อกลับไปทำการบ้านสำหรับแข่งจริง และในทุกครั้งการแข่งขันจะอยู่ภายใต้สายตาของอัลเบโต พูอิก ผู้อำนวยการ Shell Advance Asia Talent Cup ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีโอกาสได้เจอกับคุณหมอมอไซค์วาเลนติโน รอสซี่ นักบิดตัวพ่อชาวอิตาเลียนเจ้าของแชมป์โลก เก้า สมัย และผู้นำคะแนนรวมสูงสุดของปีนี้ ผลงานนักบิดไทยในปี สองพันสิบห้า นี้ สี่ สนามแรกคว้าแชมป์ได้ถึง สาม race ก้องสมเกียรติเบอร์ สิบแปด ประเดิมแชมป์แรกของปีใน race ที่ หนึ่ง ที่บุรีรัมย์ ในขณะที่ชิปนครินทร์เบอร์ สิบสาม ได้แชมป์ race ที่ สอง ที่บุรีรัมย์และ race ที่ หก ที่มาเลเซีย ล่าสุดในสนามที่ ห้า สนามรองสุดท้ายของปีที่ประเทศญี่ปุ่น นักบิดไทยลงแข่ง สอง คนครับ คือชิปนครินทร์เบอร์ สิบสาม และบูสิทธิพรเบอร์ เจ็ด ส่วนก้องสมเกียรติเบอร์ สิบแปด ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บ แต่ยังโชว์สปิริตมาเชียร์เพื่อนถึงขอบสนาม ใน race ที่ เก้า การแข่งขันในกลุ่มนำสูสีมากฮะ โค้งที่ เจ็ด ของรอบสุดท้าย ชิปนครินทร์นักบิดไทยเบอร์ สิบสามแซงอดัม นอโรดินเบอร์ สิบ จากอันดับ สี่ ขึ้นมาอยู่ที่อันดับ สาม ในขณะที่อันดับหนึ่งแย่งกันดุเดือดมาก ก่อนที่อายุมุซาสกิเบอร์ ยี่สิบสอง จะชนะในสนามนี้ไปได้ โดยที่อาอิโอกุระเบอร์ เก้า เข้าที่ สอง ชิปนครินทร์แม้จะโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ แต่ก็น่าเสียดายครับ ที่ในโค้งสุดท้ายโดนเบอร์ สี่ เจอรี่ซาลิมแซง และช่วงทางตรงก่อนเข้าเส้นชัยครับ ก็โดนอดัม นอโรดินเบอร์ สิบ เบียดเข้าไปก่อนแบบเฉียดฉิวสุดๆทำให้ชิปจบอันดับที่ ห้า ส่วนบูสิทธิพร จบอันดับที่ สิบหก ใน race สิบเป็นการลุ้นกันระหว่างนักบิดญี่ปุ่น โดยเฉพาะอายุมุซาสกิ นักบิดญี่ปุ่นเบอร์ ยี่สิบสอง และทำคะแนนมาดีตลอด รอบสุดท้ายของการแข่งขัน เหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น คูนิมิเนะเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ที่ตามมาเป็นอันดับ สาม รถล้มถลายหลุดออกนอกสนามไปอย่างน่าเสียดาย แชมป์ race นี้ตกเป็นของคาซุกิมาสกิ นักบิดญี่ปุ่นเบอร์ สอง ส่วนอายุมุเข้าเป็นที่ สอง ชิปนครินทร์จบอันดับที่ สิบเอ็ด คะแนนรวมล่าสุดที่ หนึ่ง คืออายุมุซาสกิเบอร์ ยี่สิบสอง ที่ สอง คาซุกิมาสกิเบอร์ สอง เท่ากับทาคุมะคูนิมิเนะเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ตามด้วยชิปนครินทร์เบอร์ สิบสาม นักแข่งจากทีมไทยเราเป็นที่ สี่ และก็ยังมีลุ้นขึ้นมาติด top three ในสนามสุดท้าย ส่วนก้องสมเกียรติเบอร์ สิบแปด ที่ไม่ได้ลงแข่งมาแล้ว สาม สนาม อยู่อันดับที่ สิบสอง บูสิทธิพรเบอร์ เจ็ด อยู่อันดับ สิบแปด ในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ ทั้งหมดจะลงแข่งกันสนามสุดท้ายของปี สองพันสิบห้า ที่สนามเซปังประเทศมาเลเซีย มาร่วมกันส่งใจไปเชียร์ว่าที่นักบิดตัวพ่อของไทย ให้คว้าชัยกันด้วยนะครับ
ช่วงหน้าสำคัญสุดคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นักกีฬาระดับโลกหลีกไปนักบอลไทยหล่อที่สุดแต่จะหล่อแค่ไหนเพราะอะไรช่วงหน้า Sport Mafia กีฬาตัวพ่อมีคำตอบครับ